วัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนคะ วันนี้นะคะก็จะมาแนะนำเนื้อหาของการเรียนรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะ รหัสวิชาก็วแหวนสองสามหนึ่งศูนย์หนึ่งนะคะ ของภาคเรียนนี้มาดูกันนะคะว่าวแหวนสองสามหนึ่งศูนย์หนึ่งในภาคเรียนนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับอะไรบ้าง ซึ่งเขาจะแบ่งออกเป็นสี่หน่วยนะคะ หน่วยที่หนึ่งนะคะ หน่วยที่หนึ่ง หน่วยที่หนึ่งนะคะ เริ่มต้นเรียนเลย ก็จะเป็นในเรื่องของวิทยาศาสตร์ กับการแก้ปัญหานะคะ นี่คือหน่วยที่หนึ่งนะคะ หน่วยที่หนึ่ง ต่อไปนะคะ หน่วยที่สองค่ะ หน่วยที่สองก็จะเป็นการถ่ายทอด ลักษณะทางพันธุกรรมนะคะ เดี๋ยวนะคะแป๊บนึง ลักษณะทางพันธุกรรม นี่คือหน่วยที่สองนะคะ หน่วยที่นะคะ ต่อไปเป็นหน่วยที่สามนะคะ หน่วยที่สาม เขียนเลขสามชัดๆนะคะนะคะ หน่วยที่สามก็จะเป็นในเรื่องของมีสองบทนะคะ บทที่หนึ่งก็จะเป็นเรื่องของคลื่น คลื่นและแสงนะคะ มีสองบท แต่นี้จะเป็นหน่วยนะคะ ที่หนึ่ง หน่วยที่สามจะเป็นคลื่นและแสงนะคะ คลื่นแสง เป็นคลื่นแสงนะคะ หน่วยที่สี่นะคะ หน่วยที่สี่หน่วยที่สี่นะคะ ก็จะเป็นระบบสุริยะของเรานะคะ เดี๋ยวดู ระบบสุริยะของเรานะคะ ระบบสุริยะของเรา นี่คือหน่วยนะคะ หน่วยที่หนึ่ง หน่วยที่สองนะคะ หน่วยที่หนึ่ง หน่วยที่สอง แล้วก็หน่วยที่สาม และหน่วยที่สี่ ทีนี้มาดูกันว่าในหน่วยที่หนึ่งนั้นก็จะมีอยู่เรื่องเดียว เป็นเรื่องวิทยาศาสตร์กับการแก้ปัญหา เดี๋ยวในคลิปต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูเนื้อหากัน ส่วนหน่วยที่สองนะคะ เป็นการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรม ก็จะมีทั้งหมดสามเรื่องนะคะ เรื่องที่หนึ่งนะคะ เรื่องที่หนึ่ง ก็จะเป็นเรื่องโครโมโซมนะคะ โครโมโซม และการค้นพบ และการ ค้นพบ นะคะ การค้นพบ ของเมนเดลนะคะ ของเมนเดล เป็นการค้นพบของเมนเดลนะคะ แบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะ เรื่องที่สองนะคะ เรื่องที่สองก็จะเป็นโครโมโซม โครโมโซมนะคะ ของมนุษย์ และความผิดปกตินะคะ และ ความผิดปกติ ทางพันธุกรรม เรื่องที่สามนะคะ เรื่องที่สามก็จะเป็นเรื่องของสิ่งมีชีวิต ดัดแปลง พันธุกรรมนะคะ อ่ะ หน่วยที่สองนี้ก็จะมีเนื้อหาทั้งหมดสามเรื่องนะคะ มีเนื้อหาทั้งหมดสามเรื่อง ซึ่งพวกเราจะได้เรียนในเรื่องต่อๆไปนะคะ ต่อไปหน่วยที่สามนะคะ หน่วยที่สามจะแบ่งออกเป็นสองบทนะคะ หน่วยที่สามก็จะแบ่งออกเป็นสองบท นะคะ บทที่หนึ่ง ก็จะเป็นบทที่หนึ่งนะคะ บทที่หนึ่งก็จะเป็นเรื่องของคลื่นกล เป็นเรื่องของคลื่นนะคะ เป็นเรื่องของคลื่น ก็จะแบ่งเป็นคลื่นกลนะคะ กับเรื่องที่สองก็จะเป็นในเรื่องของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า บทที่สองนะคะ บทที่สองก็จะเป็นเรื่องของแสงนะคะ เรื่องของแสงก็จะประกอบไปด้วยการสะท้อนของแสง การสะท้อน เรื่องที่สองก็จะเป็นการหักเหนะคะ เรื่องที่สามก็จะเป็นเรื่องของความสว่างนะคะ นี่เป็นเรื่องหน่วยที่สามนะคะ คลื่นแสง ต่อไปหน่วยที่สี่นะคะ หน่วยที่สี่ หน่วยที่สี่เป็นเรื่องของระบบสุริยะของเรานะคะ ก็จะมี เอ่อ เกี่ยวกับ ปฏิสัมพันธ์นะคะ ในระบบสุริยะ ก็จะมีทั้งหมดสี่เรื่องนะคะ เรื่องที่หนึ่งก็จะเป็นในเรื่องของแรงโน้มถ่วง ระหว่าง ดวงอาทิตย์ กับดาวบริวารนะคะ เรื่องที่สองก็จะเป็นปรากฏการณ์นะคะ เกิดจากการเคลื่อนที่นะคะ ปรากฏการณ์ที่เกิดจากการเคลื่อนที่ ของโลก รอบดวงอาทิตย์นะคะ เรื่องที่สามก็จะเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดจาก ปฏิสัมพันธ์ ระหว่างดวงอาทิตย์ โลก และดวงจันทร์ เรื่องสุดท้ายก็จะเป็นเทคโนโลยีอวกาศนะคะ ค่ะ นี่ก็เป็นขอบข่ายนะคะ หรือเนื้อหาของการเรียนรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี รหัสวแหวนสองสามหนึ่งศูนย์หนึ่งนะคะ ซึ่งก็จะแบ่งออกเป็นสี่หน่วยนะคะ หน่วยที่หนึ่งก็เป็นวิทยาศาสตร์กับการแก้ปัญหา หน่วยที่สองเป็นการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรม และหน่วยที่สามคือคลื่นแสง และหน่วยที่สี่นะคะ ระบบสุริยะของเรานะคะ ซึ่งเนื้อหาต่างๆคุณครูก็ได้เขียนและบรรยายไว้ให้พวกเราได้ชมแล้วนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ